สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ยายพามากินตำมาม่าเนาะ
ตำมาม่าค่ะ
ตำมาม่าไข่ต้ม ใส่ผักแกมกับผัก
จักละกินเพอค่ะ ฝนมันตก
<laughs>
มาม่ามันมีอยู่แล้วกันเลย เอาตำมาม่ากันแล้วกัน เบิ่งดูตำมาม่ายายเผ็ดเผ็ด ยายอยากกินจี๊ดจ๊าดอากาศมันเย็นแล้วค่ะลมหนาวมากแล้วเด้อค่ะเด้ออยู่ผีนะ อยู่ทางเลิกเป็นนะเลิกกะเหม็นบ่ยายนะเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นกะยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะเด้อเวลายายเอ็ดคลิปใหม่จะได้เห็นก่อน มาจ้า
มาแซ่บๆนำกันบัดนี้
น้ำลายไหล
<laughs>
เผ็ดเผ็ดค่ะ อากาศเย็นๆนะนะ จะกินแบบ จี๊ดจ๊าดแน่ หาจักละจี๊ดได้จักคำ
<laughs>
ทั้งต้มทั้งเผ็ดค่ะ อันนี้หอมใหญ่เด้อค่ะบ่แม่นไข่เลย
<laughs> ใครอยู่ข้างหน้า <laughs>
แซ่บเลย ยายโละผักบุ้งหน้าเสื้อน้ำค่ะ
ตาเจ็บมากกำบักใหญ่มันจะหยอดงามๆครับ
จะยอนงามๆค่ะเบิ่งผักบุ้งนะ ทั้งมือทั้งโซน
<laughs>
เส้นกันยาวได้มาม่านะ แซ่บค่ะ
<laughs> ได้ผ้าห่อ
บ่มีผักเลย
ใส่หอมหัวใหญ่ หอมใหญ่ๆ เสร็จมันแบบยาวสันเองนี่
ทางเฮือนยายมันเป็นขี้ตมค่ะรถออกไม่ได้ ออกกระจม ยายเลยติดแงกค่ะ
โอ้เห็น
เห็นแล้ว
หอมใหญ่เนี่ยมัน ชนก็หอมแขกเนาะ
ชนกว่า แพงกว่าพร้อม
<laughs> ฉุนกว่าแพงกว่าอีก
หอมแขกกิโลละ30
อืม
อันนี้พันหัวละ10 บาท
อืม ไข่ต้ม
ไข่หนุ่ยนี่ยายเป็นคนแกะค่ะแกะขี้ไล่ขี้ลาย
<laughs>
ฮะเป็นอยากมาตูม
อืม
ได้วันละต้มข้าวสุกผัด ครับ
เป็นยำมะตูมทั้งเบิดวะ อืม นั่นมันไข่ขาวมัน
อยากมาตูม
อืม
เข้าคำเดียวแล้วเนาะ
อืม อืม แซ่บ อืม
<laughs> เส้นยาว ถั่วผู้ก็ยังพอได้กินอยู่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าใกล้สิเบิดแล้วล่ะ กินมาเป็นโดนแล้วเนาะ
ลูกชายน้อยก็ไปลากกินอยู่เลยค่ะงัวน้อย
<laughs> ยางมะตูม
หมดนี่บักคำใหญ่แต่ได้นี่นะ ดอง ก็มีหนังสดอยู่ด้วยเนี่ย สดหนังก่อน ไม่ได้หาอย่างห้องทาด มิสันบ่ได้สดได้หนำนะ นะผักง่ายๆห้องทาดก็เด้อค่ะเด้อมิสันบ่ได้สดหนำ
ลองเอาน้ำน้ำน้ำ
อ๋อแซ่บ
อืม อืม
แซ่บ กินกับไอ้หอมใหญ่นะ เข้ากันเข้ากัน
มีหนองดัง
ทั้งมือทั้งช้อนทั้งส้อมค่ะ
อืม ลุย
แซ่บแซ่บ เปิดมะนาวบ่กินนะยาย ยายบ่มักขมมะนาว
เปลือกมะนาวอืม
แซ่บแซ่บ เพื่อผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินกับยายเด้อค่ะเด้อตำมาม่า
<laughs>
กินเป็นวัยรุ่นกินเด้ตำมาม่า <laughs> เฒ่าแล้วก็ยังจะกินตำมาม่าอยู่
อืม
คำใหญ่ๆ
มะเขือเทศ
หินขึ้นดัง
หอมหัวใหญ่
มันเข้ากัน
อ่า โอ้มีฮอดเปลือกบักนาวใส่นำอีก
เอา
เอา อื้อหือ
เออน้ำ แซ่บแซ่บซดน้ำนะ นัวน้ำปลาแดก
สดน้ำ อ่า เออ คัก
ซดแห้งหลายผัดสำลักเด้
<laughs> มันต้องมีเสียงยามสด <laughs>
ได้ซดบ่เป็นเสียงดังๆนะ
อืม อืม อืม
ได้จะกินคือเกาหลีอยู่ฮู้บักดังๆ
เต็ม
<laughs> ได้เฮ็ดบ่เป็น
อืม ผู้ใดเคยกินน้ำ ส้มตำน้ำยำนี่สิรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดมันสิแซ่บจี๊ดจ๊าด <laughs>
แซ่บ
อืม อืม
ฮอดละยำบ่ได้ค่ะ
คำใหญ่หลาย กินเข้าไปแล้วเว้าก็บ่ได้ <laughs> คือเอามือปิดปากไว้นี่ล่ะ
มันยำบ่ได้ คำใหญ่โพด หิ้งขึ้นจมูก
ผักบุ้งก็กรอบดี
เก็บมาใหม่ๆ มันเอาอีกกันนะคือว่าแซ่บ
อืม
เข้าปะหมดอยู่บ่เนาะ เอาน้ำมันน้ำมันแซ่บ
อืม
นี่
เอาน้ำมันราดจักหน่อยไข่ นี่ ครับ
อื้อหือ มันหินจนน้ำตาไหล
อิ่มแล้วบาดเนี่ย
โอ้แซ่บค่ะ
คัก แซ่บแซ่บแซ่บ
กินกับหอมหัวใหญ่แซ่บๆ
<laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ จังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ จังไดก็รอชมในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า